ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ หนองเล่มนะครับ ที่เป็นข่าวอยู่ที่ทุกคนได้ทราบว่ามีการ จับปลานะครับ ของที่อำเภอบ้านตากจังหวัดตาก ก็เมื่อเช้านี้ผมก็ได้ประชุมนะครับ โดยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง ทหารตำรวจนะครับอัยการอำเภอประมงที่ดินนะครับประชาสัมพันธ์จังหวัดก็มาด้วยนะครับ ทุกคนก็ได้มาช่วยกันนะครับพิจารณาเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับว่าว่าเป็นยังไง ซึ่งเราในเบื้องต้นเนี่ยเราก็ได้ให้ทางอำเภอกับ ประมงเนี่ยได้ไปสอบถามนะข้อเท็จจริงนะครับที่เกิดขึ้นก็ได้ความว่าทางนายกนะครับ อบตเกาะตะเภาเนี่ยแห่งบ้านตากแห่งนี้นะครับก็ได้ คิดแล้วก็ได้มีการประชุมนะครับโดยอันอ้างว่าประชุมประชาคมนะครับว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ให้เห็นได้ให้สามารถมีการจับปลาในหนองเล่มได้ ซึ่ง ต่อมาก็ได้มีชื่อว่ากบคลองลานนี้นะครับได้เป็นผู้มาประมูลได้แล้วก็นำไปขายบัตรนะครับให้กับพี่น้อง ที่เขาชอบนะในเขาเรียกกีฬาประเภทนี้นะครับประมาณหกร้อยคนนะครับก็แล้วก็เลยมีการจับปลานะครับซึ่งมีซึ่งที่ปัญหาก็คือว่าได้เห็นปลาบึกนะครับประมาณสิบสี่ตัวซึ่งตัวใหญ่มากนะครับที่อยู่ในหนองเล่มแห่งนี้ ผมก็เลยได้ ตรวจสอบในเบื้องต้นก่อนว่าปลาทั้งหมดเนี่ยที่ได้ได้จับมาเนี่ยเป็นปลาซึ่งขนาดใหญ่มากเนี่ยมาจากไหนก็บอกว่ามาจากในอดีตเนี่ยทางผู้ใหญ่บ้านได้ซื้อหามานะครับแล้วก็ได้นำมาปล่อยนะครับในปลาเนี่ยมันมานานมากแล้วเกินกว่าสิบปีแล้ว นะครับ แล้วก็พอพอพอปล่อยเสร็จปลาก็เติบโตนะครับ ในส่วนที่สองก็คือว่าตรงเนี้ยตรงหนองเล่มแห่งเนี้ยนะครับบางคนก็ในสื่อโซเชียลก็ก็เลยบอกว่าเป็นเขตอภัยทานซึ่งผมก็ได้พูดคุยนะครับกับทางเจ้าอาวาสวัดพระธาตุบ้านตากซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนเนี่ยถนนหกเลนนะฮะซึ่งท่านเจ้าวาดก็บอกตรงเนี้ยไม่ได้ไม่ได้เป็นเขตวัดและไม่ได้เป็นเขตอภัยทานซึ่งก็อันนี้ก็คืออันหนึ่งประเด็นนะครับที่ที่เราต้องเรียนว่าตรงเนี้ยไม่ใช่เขตอภัยทานแต่เป็นเขตของอ่าหมู่สี่นะครับที่ เกาะตะเภาบ้านตากแห่งนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับทางผมเนี่ยใน โดยตัวเองแล้วก็ทุกคนเนี่ยที่ได้ร่วมประชุมเมื่อเช้าเนี่ยก็ต้องเรียนว่าอำนาจหน้าที่เนี่ยของของนายกเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยก็น่าจะเป็นผู้ที่ต้องรักษา ผลประโยชน์นะครับแล้วก็รักษาสภาพแวดล้อมในพื้นที่นะครับแต่การที่ได้ดำเนินการอย่างเงี้ยต้องต้องดูว่าชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า นะครับแล้วมีอำนาจหน้าที่หรือเปล่าผมก็เลยได้สั่งการให้อำเภอบ้านตากเนี่ย ให้ดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงภายใน เจ็ด วัน เพื่อเราจะได้สามารถที่จะดำเนินการนะครับในเรื่องนี้ต่อไปได้นะครับ เพราะว่าเราต้องดำเนินการในรูปบทของกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งทุกคนถ้าทุกคนเนี่ยเห็นนะก็ต้องคิดเป็นหนึ่งเดียวกันอยู่แล้วว่ามันรู้สึกว่ามันมันมันไม่ไม่ปกติ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามจะทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อไม่ให้กับทุกคนเนี่ยที่ได้ได้รับทราบเรื่องนี้ได้รู้สึกว่า มันต้องมีการดำเนินการที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ต้องแก้ไขให้ดีที่สุดนะครับทางจังหวัดเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วก็จะทำเรื่องนี้ให้ให้ดำเนินการให้เสร็จเรียบร้อยครับ